สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายจิรธิติ ภูทองเกตครับ
ฉันนางสาว PIMRADA MOEDJANTHEAK ค่ะ
พวกเรานิสิตนะครับจะมาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการสัมภาษณ์คนดลใจหรือว่า The Idols นะครับ ซึ่ง The Idols ของพวกเรานั้นก็คือวง New School ครับ
ค่ะเรื่องของแรงบันดาลใจนะคะ วง No School เนี่ยเป็นอีกวงดนตรีหนึ่งที่มีแนวเพลงที่พวกเราเนี่ยนิสิตชื่นชอบค่ะ ประกอบกับหนึ่งในสมาชิกของพวกเรานิสิตนั้นเคยเจอเหตุการณ์ปัญหาชีวิตจนก่อให้เกิดเป็นโรคซึมเศร้าขึ้นมาค่ะ จึงได้รู้ว่าการต่อสู้กับโรคซึมเศร้าและการฝ่าฟันปัญหาชีวิตของตัวเองนั้นหนักหนาสาหัสเพียงไหนเมื่อไร้ที่พึ่งหรือคนที่เข้าใจปัญหานั้นอย่างแท้จริงค่ะ พวกเรานิสิตเนี่ยซึ่งมี passion เกี่ยวกับการร้องเพลง จึงมีแรงบันดาลใจที่จะแต่งเพลงขึ้นมาเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยโรคซึมเศร้า หรือผู้ซึ่งกำลังเผชิญกับปัญหาชีวิตค่ะ ในส่วนของการเรียนรู้จากชีวิต The Idol นะคะ พวกเราเนี่ยนิสิตได้เรียนรู้ว่าการกระทำในอดีตนั้นเนี่ยย่อมส่งผลมาถึงปัจจุบันค่ะ ความชอบและความหลงใหลในวัยเด็กเนี่ยได้หล่อหลอมพวกเรานิสิตให้มี passion ขึ้นมา และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสม่ำเสมอของการทำกิจกรรมที่ตัวเองรักหรือหลงใหล นั้นอาจจะท้อแท้บ้าง ผิดหวังบ้าง เหนื่อยบ้าง เราสามารถพักได้ แต่ก็ต้องกลับมาทำต่อเพื่อเป้าหมายของตัวเองค่ะ
ถ้าพูดถึง passion จริง ๆ ก็มันเป็นความอยากลึกๆนะอยากลึกๆ เราก็แค่อยากสนุกกับดนตรีอยากแค่นั้นเองนะครับ
เท่านั้นเลย
ง่าย ๆ เลย เพราะถ้าเราเริ่มต้นจากอะไรที่มัน simple มาก ผมว่ามันจะไปได้เรื่อยๆ มากกว่าที่เราจะไปคาดหวังว่ามันจะสำเร็จอย่างโน้นอย่างนี้มา
ส่วนไอเดียจาก The Idols นะครับที่จะนำไปใช้ในการทำ The Zero Project นะครับจากการได้สัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับวง New School นะครับพวกเรานิสิตนั้นได้ไอเดียว่าเพลงที่ต้องแต่งนั้น ควรจะมีเนื้อหาที่พวกเรานิสิตควรจะอยู่เคียงข้างพวกเขานะครับ ไม่ไปกระตุ้นความรู้สึกทางด้านลบ แล้วก็ไม่ชักจูงหรือชี้นำให้ผู้ป่วยนั้นทำอะไรต่างๆ ที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตนะครับ พวกเรานิสิตขอขอบคุณวง New School ที่ให้โอกาสพวกเราได้สัมภาษณ์ แล้วก็ขอขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ